สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ สวัสดีชาวลัคนาราศีตุลทุกท่านด้วยนะ กลับมาพบกับอาจารย์แนตตี้จี้จุดดวงเช่นเคยในรอบนี้จะเป็นคลิปพิเศษที่พูดเกี่ยวกับเรื่องของดาวพระมฤตยูนะคะ เพียงดวงเดียวเท่านั้นที่โคจรรีเทิร์นย้อนกลับนะคะ ไปอยู่ในภพปัตตนินะคะของชาวลัคนาราศีตุลตั้งแต่วันที่ 1 ธันวาคมปี 65 และจะอยู่แบบนี้นะคะ ไปจนถึงวันที่ 8 มีนาคมปี 66 เลย 3 เดือนโดยประมาณที่ดาวพระมฤตยูนี้โคจรรีเทิร์นกลับนะคะ ปกติเนี่ยดาวจะมีการโคจรเดินหน้าอย่างเดียว แต่ดาวพระมฤตยูในรอบนี้เนี่ยจะโคจรย้อนกลับด้วย จะเกิดเรื่องอะไรนะคะ เรามาดูกันก่อนอื่นอาจารย์ต้องบอกก่อนว่าการฟังดวงชะตาในรอบนี้นะ เราจะเน้นในเรื่องของลัคนาราศีเกิดเป็นหลักเท่านั้น เพราะฉะนั้นท่านไหนที่ยังไม่ทราบลัคนาราศีเกิดของตัวท่านเอง ท่านสามารถส่งรายละเอียดตามที่อาจารย์จะพูดดังต่อไปนี้เรียงตามลำดับให้ครบนะคะ 1 คือปีพ.ศ.ที่ท่านเกิด 2 คือเดือนที่ท่านเกิด 3 คือวันที่เกิด 4 สำคัญมากเลยค่ะ คือเวลาเกิดที่ชัดเจนแน่นอนไม่เอาประมาณ 5 จังหวัดเกิด ส่งมาให้ครบ 5 อย่างนี้เรียงตามลำดับที่อาจารย์พูดเท่านั้นในคอมเมนต์ และอาจารย์จะทยอยตอบให้นะคะ ตามคิวที่ท่านได้ ลงไว้ในคอมเมนต์นะ เพื่อท่านจะได้รู้ว่าแท้จริงแล้วเนี่ย ท่านเป็นคนลัคนาราศีอะไร ท่านจะได้ฟังดวงชะตาของท่านได้ตรงจุดนะคะ เหมือนโฟกัสได้ตรงเป้ามากยิ่งขึ้น และเราต้องมารู้กันก่อนว่าดาวพระมฤตยูนี้นะคะ เป็นดาวเกี่ยวข้องกับเรื่องอะไร เราจะได้ตั้งรับถูก ดาวพระมฤตยูนี้นะคะ ทางโหราศาสตร์ไทย เราจะใช้สัญลักษณ์คือเลข0นะ จัดเป็นอากาศธาตุ แต่ทางดาราศาสตร์หรือทางโหราศาสตร์สากลเขาจะเรียกดาวดวงนี้ว่ายูเรนัสนั่นเอง ดาวพระมฤตยูนี้นะคะ ส่งผลทั้งด้านดีและด้านร้าย แน่นอนดวงดาวทุกดวงหรือสรรพสิ่งบนโลกนี้ย่อมมีสองด้านเสมอ และครูโหรของเรานะคะ ได้กำหนดไว้ว่าทายภัยอาเพศ ให้ทายมฤตยู เราฟังดูแล้วก็จะคิดถึงเรื่องของความเสียหายอย่างเดียวเลย แต่แท้จริงแล้วเนี่ยดาวพระมฤตยูนี้นะคะ จะส่งผลถึงเรื่องของการเปลี่ยนแปลงนะคะ แบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาดหรือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแบบเราไม่คาดคิดไม่คาดฝันก็ได้ การเปลี่ยนแปลงนะคะ อาจส่งผลดีในภายหลังของชีวิตของเราก็ได้ นอกจากนั้นแล้วดาวพระมฤตยูนะคะ ยังเกี่ยวข้องกับเรื่องของสื่อโซเชียลเทคโนโลยีสมัยใหม่หรือสื่อออนไลน์ก็ได้ หรือเกี่ยวกับเรื่องของวิญญาณ สิ่งที่มองไม่เห็นสิ่งลึกลับภูตผีปีศาจเทวารักษ์อีกด้วยนะ และแน่นอนเมื่อดาวพระมฤตยูนะคะ โคจร รีเทิร์นย้อนกลับไปอยู่ในภพปัตตนิของชาวลัคนาราศีตุลจะเกิดเรื่องอะไรเรามาดูกัน ตั้งแต่วันที่ 1 ธันวาคมปี 65 จนถึงวันที่ 8 มีนาคมปี 66 ดาวพระมฤตยูโคจรรีเทิร์นอยู่ในภพปัตตนิ ปัตตนิเกี่ยวข้องกับเรื่องของหุ้นส่วน คู่ครอง คนรัก คู่กรณีก็ได้นะทำให้ชาวลัคนาราศีตุลอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในชีวิตครอบครัวของท่าน คนที่มีครอบครัวแล้วต้องระวังนะคะ ในเรื่องของอารมณ์นะคะ ระวังในเรื่องของการทะเลาะกันแล้วทำให้เป็นเรื่องใหญ่ นะ เพราะอารมณ์เป็นเหตุด้วย บางท่านก็หงุดหงิดใส่คู่ครองง่าย หรือบางท่านคู่ครองคนรักของท่าน อาจไม่ค่อยได้อยู่ด้วยกันด้วยเรื่องของการงานก็เป็นได้ ส่วนใครที่ยังไม่มีคู่ ก็อาจจะได้เจอคู่เข้ามาในชีวิต แต่ถ้าส่งเสริมกันไม่ได้ก็จะห่างกันไปเอง เรียกว่าคนที่ใช่ก็จะอยู่ได้ยาว คนที่ไม่ใช่ก็จะตีจากท่านไปเหมือนกัน บางท่านก็มีการร่วมหุ้นทำหุ้นส่วนนะคะ หรือมีการลงทุนร่วมกับคนอื่นเข้ามา หรือมีการได้เซ็นสัญญาร่วมกับคนอื่นด้วยนะคะทำให้มีผลกำไรเกิดขึ้น บางท่านนะก็มีหุ้นส่วนอยู่แล้ว แต่ก็อาจจะมีปัญหากับหุ้นส่วนของท่านในช่วงนี้ เพราะความไม่เข้าใจกัน หรือเพราะอารมณ์เป็นเหตุนี่แหละทำให้เกิดความแตกแยกเกิดขึ้นด้วยเรื่องไม่เป็นเรื่อง ทั้งนี้ทั้งนั้นนะ ในเรื่องเกี่ยวกับภพปัตตนินี้นะคะ ก็เกี่ยวข้องกับเพศตรงข้ามอีกด้วย หรือคนที่จะเข้ามามีปฏิสัมพันธ์กับเรานะคะ ทั้งทางด้านการงาน เช่นหุ้นส่วนนะคะ คนที่ทำงานร่วมกับท่านนะ หรือคู่กรณีก็ได้ในกรณีที่ท่านมีคู่กรณี หรือยังไม่มีก็ต้องระวังอย่าไปมีคู่กรณีอย่างเด็ดขาดเลยนะคะ เพราะในช่วงนี้ดาวพระมฤตยูนี้มาเขย่าอยู่ในภพปัตตนิก็คือคู่กรณีนั่นเองนะ และดาวพระมฤตยูนี้ยังโคจรส่งกระแสเล็งมาถึงจุดเกิดของท่านอีกด้วยนะคะทำให้ทั้งตัวท่านและตัวคู่ครอง หรือตัวท่านและคนที่ทำงานร่วมลงทุนกับท่านเนี่ยเกิดความหงุดหงิดหรืออารมณ์เหวี่ยงวีนได้ง่ายขึ้น อารมณ์แกว่งสวิงอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นเนี่ยท่านต้องควบคุมอารมณ์ตัวเองให้ดีใน 3 เดือนนี้ หรือในด้านดีถ้าอาจจะมีเกณฑ์เดินทางนะคะ อาจจะมีเกณฑ์เปลี่ยนแปลงในเรื่องของที่อยู่อาศัยของท่าน หรือท่านกับคู่ครองอาจจะมีการเดินทางไกลก็ได้ไปต่างประเทศนะคะ ไปต่างถิ่นต่างแดนเกิดขึ้น ก็เป็นได้นะทางด้านดีนะคะ ส่วนในด้านร้ายเนี่ยท่านแค่ระวังเท่านั้นเองปัญหาก็จะไม่เกิด ทั้งนี้ทั้งนั้นเรื่องที่อาจารย์พูดนี้นะคะ จะเกิดขึ้นมากน้อยหนักเบา ไม่เท่ากันของแต่ละดวงชะตาบางดวงชะตาก็เกิดบางดวงชะตาก็แทบจะไม่เกิดเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยขึ้นอยู่กับพื้นดวงเดิมของแต่ละท่านด้วยและการพยากรณ์ดวงชะตาแท้จริงเราจะใช้ดาวทั้งหมด10ดวงด้วยกันแต่ในรอบนี้อาจารย์จะพูดถึงดาวพระมฤตยูเพียงดวงเดียวเท่านั้นนะแต่ดาวพระมฤตยูนี้โคจรย้ายราศีทีนึงเนี่ยจะใช้เวลา7ปีแต่ในรอบนี้มีการโคจรรีเทิร์นกลับอาจารย์ก็ต้องมาพูดทางด้านดีและด้านไม่ดีเพื่อให้ท่านเนี่ยฟังไว้เป็นเพียงแนวทางจะได้ตั้งรับถูกว่าจะเป็นเรื่องอะไรที่เข้ามาในชีวิตของท่านเกี่ยวกับดาวพระมฤตยูและอาจารย์ก็ได้ทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องของการรับมือกับดาวพระราหูนะที่ยกย้ายราศีเมื่อวันที่30มีนาปี65ที่ผ่านมาและจะอยู่กับเราแบบนี้ไปจนถึงตุลาปี66เลยหากท่านไหนเนี่ยอยากจะไปฟังเกี่ยวกับอิทธิพลของดาวพระราหูซึ่งดาวดวงนี้ก็มีความสำคัญกับชีวิตของเราเช่นเดียวกันท่านสามารถเข้าไปกดรับชมรับฟังได้ทางลิงก์ที่อาจารย์ได้ทิ้งไว้ในคอมเมนต์ได้เลยและอาจารย์ต้องขอขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกคอมเมนต์พลังงานบวกดีๆที่มีกันเสมอมาเลยนะคะอยู่เป็นครอบครัวที่น่ารักแบบนี้ต่อไปนะหากอาจารย์ผิดพลาดพลั้งประการใดไปก็ให้อภัยซึ่งกันและกันด้วยนะคะสวัสดีค่ะ